ในคำสอนทางพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ มันมีพระสูตรหนึ่งที่ผมว่าโดดเด่นมากเลย เหมือนเป็น คู่มือการใช้ชีวิตฉบับสมบูรณ์สำหรับคนธรรมดาอย่างเราๆเลย ที่เขาเรียกกันว่าเป็นธรรมนูญของคฤหัสถ์ชื่อว่าสิงคาลกะสูตรครับ
ใช่ค่ะ เป็นพระสูตรที่ใกล้ตัวมากๆ
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันดูว่าหลักการที่อายุ 2,000 กว่าปีแล้วเนี่ย มันจะมาเป็นเหมือนพิมพ์เขียวให้ชีวิตเราในโลกยุคใหม่ที่มันซับซ้อนขนาดนี้ได้ยังไง ตั้งแต่เรื่องเงินเงินทองทอง
อืม
ไปจนถึงเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงเลยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอ
ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เป็นมายังไงคะ
จริงๆ เรื่องมันเริ่มง่ายๆ แต่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ คือพระพุทธเจ้าท่านไปเจอชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อสิงคาลกะ เขากำลังทำพิธีไหว้ทิศทั้งหกอยู่ แบบเสื้อผ้าผมผ้านี่เปียกปอนหมดเลย
อ๋อทำตามคำสั่งเสียของพ่อเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำตามธรรมเนียมเป๊ะๆเลย แต่ประเด็นคือเขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไปทำไม เหมือนทำตามๆกันมาโดยไม่ได้ตั้งคำถามนะคะ ซึ่งก็เหมือนชีวิตเราหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับเนี่ยที่ทำอะไรบางอย่างไปตามความเคยชินจนลืมความหมายไปแล้ว เอาละครับ แล้ว พระพุทธองค์ทรงเปลี่ยนพิธีกรรมที่มันดูเหมือนจะงมงาย ให้กลายเป็นบทเรียนชีวิตที่จับต้องได้ยังไงครับ
ตรงนี้คือความอัจฉริยะในเชิงกุศโลบายของพระองค์เลยค่ะ ท่านไม่ได้บอกให้สิงคาลกะเลิกทำนะ
อ๋อ ไม่ได้ห้าม
ไม่ได้ห้ามค่ะ แต่ท่านตีความใหม่ทั้งหมด ท่านเปลี่ยนทิศทางทางภูมิศาสตร์ที่มันจับต้องไม่ได้ ให้กลายเป็น
โอน
ใช่ค่ะ ให้กลายเป็นบุคคลในความสัมพันธ์ทางสังคม 6 กลุ่ม ที่เราต้องเจอทุกวัน เป็นการพลิกมุมมองจากการบูชาสิ่งภายนอก มาสู่การปฏิบัติหน้าที่ต่อคนรอบข้างอย่างเป็นรูปธรรมเลย
โอ้โห เหมือนเป็นการบอกว่าความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่บนฟ้าหรือที่ไหนไกล แต่อยู่ในความสัมพันธ์ระหว่างเรานี่เอง แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ในพระสูตรนี้เริ่มต้นด้วยการเคลียร์พื้นที่ก่อนใช่ไหมครับ เหมือนจะสร้างบ้านก็ต้องถางหญ้าปรับที่ดินให้เรียบร้อยก่อน
อืม ใช่เลยค่ะ หลักการคือต้องกำจัดของเสียก่อนจะสร้างของดี ในพระสูตรระบุความชั่วไว้ 14 ประการที่ต้องชำระล้างออกไปก่อน แบ่งเป็น3หมวดใหญ่นะคะ หมวดแรกคือกรรมกิเลส4หรือความชั่วทางกายกับวาจาที่เราคุ้นๆกันดี
ครับ การฆ่า ลักทรัพย์ ผิดในกาม พูดเท็จ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะการพูดเท็จนี่ถือเป็นตัวทำลายระบบเลยนะคะ เพราะมันกัดกร่อน ความไว้เนื้อเชื่อใจ ซึ่งมันก็เหมือนสกุลเงินที่สำคัญที่สุดในสังคมอะค่ะ
จริงด้วยครับ ถ้าไม่มีความเชื่อใจ ระบบทุกอย่างก็ล่มหมดเลย ไม่ว่าจะเศรษฐกิจ สังคม หรือแม้แต่ในครอบครัวเล็กๆ ก็ตาม
ถูกต้องค่ะ หมวดที่ 2 จะลึกลงไปในใจเราอีก คืออคติ 4 หรือความลำเอียงที่ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด ซึ่งเรื่องนี้น่ากลัวมาก เพราะบางทีมันเกิดโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
มีอะไรบ้างนะครับ
ก็จะมีฉันทาคติ คือลำเอียงเพราะรัก โทสาคติ เพราะเกลียด โมหคติ เพราะหลงหรือว่าโง่เขลา และสุดท้ายภยาคติ ลำเอียงเพราะกลัวค่ะ
ผมว่าตรงนี้แหละครับที่มันท้าทายมาก เพราะมันคือต้นตอของความอยุติธรรมต่างๆ ในสังคมเลย ในพระสูตรมีคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก บอกว่าคนที่ตกอยู่ใต้อคติเนี่ย เกียรติยศจะค่อยๆ มืดลงเหมือนพระจันทร์ข้างแรม
อืม
แต่คนที่ตัดสินอะไรอย่างตรงไปตรงมา เกียรติยศก็จะสว่างไสวเหมือนพระจันทร์ข้างขึ้น
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากค่ะ และหมวดสุดท้ายคือ อบายมุข6หรือประตูสู่ความพินาศ6บาน อันนี้จะใกล้ตัวแล้วก็เห็นผลเร็วมาก
มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีติดสุรา เที่ยวกลางคืน หมกมุ่นกับการละเล่น ติดการพนัน คบคนชั่ว และเกียจคร้านค่ะ
การแจกแจงโทษของแต่ละข้อในพระสูตรนี่ก็เฉียบขาดมากนะครับ อย่างโทษของการพนันที่บอกว่าผู้ชนะย่อมก่อเวร นี่จริงเลย คนแพ้ก็แค้นรอวันเอาคืน ไม่จบไม่สิ้น
ใช่ค่ะ
หรือการเที่ยวกลางคืนที่บอกว่าเป็นที่ระแวงสงสัย คือพอมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแถวนั้น คนที่ชอบเที่ยวกลางคืนก็มักจะอยู่ในลิสต์ผู้ต้องสงสัยคนแรก ๆ เลย
ส่วนเรื่องความเกียจคร้านเนี่ยดิฉันว่ามันเหนือกาลเวลาแบบน่าขำเลยนะคะ พระสูตร list ข้ออ้างของคนขี้เกียจไว้แบบครอบจักรวาลเลย ไม่ใช่แค่ร้อนไปหนาวไปนะคะ
อ้าว มีอะไรอีกครับ
มีกระทั่งหิวเกินไปหรืออิ่มเกินไปอีกค่ะ
โอ้โห
คือหาเรื่องไม่ทำงานได้ตลอดเวลาจริง ๆ ผลสุดท้ายคือของใหม่ก็ไม่เข้าของเก่าก็ร่อยหรอ
พอเราปัดกวาดบ้านภายในของเราจนสะอาดแล้ว ขั้นต่อไปก็คือเรื่องของคนรอบข้าง โดยเฉพาะเพื่อน ซึ่งพระสูตรนี้ให้ความสำคัญมาก ถึงขนาดมีไกด์ไลน์ให้เลยว่าแบบไหนควรคบ แบบไหนควรถอยห่าง
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นคู่มือภาคสนามสำหรับการประเมินความสัมพันธ์เลย ท่านแบ่งชัดเจนเป็นมิตรเทียมกับมิตรแท้ ฝั่งมิตรเทียมหรือที่เรียกว่ามิตรปฏิรูปกะ นี่คือศัตรูในคราบเพื่อนเลย มี 4 ประเภทที่ต้องระวัง
เหมือนเป็น checklist ที่เราเอาไว้สำรวจรายชื่อเพื่อนในโซเชียลมีเดียได้เลยนะครับเนี่ย
ไอเดียดีเลยค่ะ ประเภทแรกคือคนปอกหลอก คือคิดจะเอาอย่างเดียว 2 คือคนดีแต่พูด พวกนี้ความช่วยเหลือของเขาจะอยู่ในอดีต
พระรุงีช่วยไปแล้ว
ใช่ค่ะ หรือไม่ก็อนาคต เดี๋ยวถ้าถูกหวยจะช่วยนะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่เคยว่างเลย 3 คือ คนหัวประจบ พวกนี้จะเห็นด้วยกับเราทุกเรื่อง ไม่ว่าเราจะทำผิดหรือถูก
เออ อันนี้น่ากลัว
และ 4 คือ คนชวนชิบหาย คือเพื่อนร่วมวงอบายมุขทั้งหลายนั่นเองค่ะ
โอ้โห แค่ฟังประเภทของมิตรเทียมก็น่าจะนึกหน้าบางคนออกแล้ว แต่ในทางกลับกันลักษณะของมิตรแท้ที่พระสูตรพูดถึงนี่ มันก็ดูเป็นอุดมคติเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกว่าไม่ทอดทิ้งในยามวิบัติ ถึงขั้นสละชีวิตให้กันได้ ในชีวิตจริงเราจะหาเพื่อนแบบนั้นได้ยังไง หรือว่าเราต้องเป็นเพื่อนแบบนั้นให้ได้ก่อน
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ จริง ๆ แล้วพระสูตรอาจจะกำลังบอกเราทั้งสองอย่าง คือให้ใช้เป็นมาตรฐานในการมองหา และในขณะเดียวกันก็เป็นมาตรฐานในการปฏิบัติตัวของเราเองด้วยสำหรับมิตรแท้หรือสุหัตถมิตรก็มี 4 ประเภทเช่นกันค่ะ 1 คือมิตรอุปการะ คนนี้จะคอยปกป้องเราในยามที่เราประมาท เช่นตอนเมาไม้ขาดสติ แล้วก็ยังช่วยดูแลทรัพย์สินเราด้วย
ครับ
2 คือมิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ คนนี้เราไว้ใจได้ที่สุด เขาบอกความลับของเขาให้เรา และเก็บความลับของเราได้ ไม่หนีไปไหนตอนเราลำบาก
เหมือนเป็น safe zone ที่มีชีวิตเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ 3 คือมิตรแนกประโยชน์หรือกัลยาณมิตร คนนี้จะคอยเบรกเราเวลาจะทำชั่ว และสนับสนุนให้เราทำดี และสุดท้ายคือ มิตรมีความรักใคร่ คือเพื่อนที่เห็นเราได้ดีแล้วยินดีด้วยใจจริง ไม่ใช่แค่กดไลค์แต่รู้สึกสุขใจไปกับเราจริง ๆ แล้วเวลาเราตกต่ำเขาก็ทุกข์ใจไปกับเราด้วย
พอเรามีรากฐานชีวิตที่มั่นคง มีมิตรภาพที่ดีแล้ว เรื่องสำคัญถัดมาที่คนธรรมดาหนีไม่พ้นก็คือ เรื่องปากท้อง เรื่องการเงิน ซึ่งตรงนี้ทำให้ผมประหลาดใจมาก ที่พุทธศาสนามีหลักการบริหารการเงินที่ชัดเจน และปฏิบัติได้จริงขนาดนี้
หลายคนมักจะคิดว่าพุทธศาสนาสอนให้สละ สันโดษ แต่สำหรับผู้ครองเรือนแล้ว ท่านสอนให้สร้างความมั่นคงค่ะ หลักการนี้เรียกว่าโภควิภาค 4 คือการแบ่งทรัพย์ที่หามาได้เป็น 4 ส่วน โดยมีคำเปรียบเทียบที่สวยงามว่า ให้สะสมทรัพย์เหมือนผึ้งรวบรวมน้ำหวาน
คือไม่ทำลายดอกไม้
ใช่ค่ะ และสร้างฐานะเหมือนปลวกก่อจอมปลวก คือทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคง
แล้วสัดส่วนการแบ่งสี่ส่วนนี่เป็นยังไงครับ
ส่วนแรก 25%เอาไว้ใช้จ่ายส่วนตัว เลี้ยงดูครอบครัว ทำบุญ อีกส่วนหนึ่ง 25%ให้เก็บเป็นเงินสำรองยามฉุกเฉิน แต่ที่น่าสนใจคืออีก 2 ส่วนที่เหลือค่ะ คือ 50%เต็มๆ ให้นำไปใช้เพื่อลงทุนประกอบการงาน ให้มันงอกเงย
เดี๋ยว 50%เลยเหรอครับ นี่มันเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างดุดันมากนะครับ ขณะที่ปรึกษาการเงินสมัยใหม่หลายคนยังไม่แนะนำให้ลงหนักขนาดนี้เลย ผมนึกว่าคำสอนทางศาสนาจะเน้นไปที่การให้ทาน หรือการใช้ชีวิตเรียบง่ายมากกว่าการสร้างความมั่งคั่งซะอีก
นั่นคือจุดที่คนมักเข้าใจผิดค่ะ หลักการนี้มองว่าความมั่งคั่งที่เกิดจากการทำงานสุจริต และการลงทุนที่ชาญฉลาด ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แต่มันเป็นเครื่องมือ เป็นฐานที่มั่นคงที่ทำให้เราสามารถทำหน้าที่อื่น ๆ ในชีวิตได้ และเกื้อกูลสังคมได้โดยที่เราเองไม่เดือดร้อน ถ้าเศรษฐกิจส่วนตัวเรายังเอาไม่รอด เราจะเอาแรงที่ไหนไปช่วยเหลือคนอื่นล่ะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ และความมั่นคงทางการเงินนี้เองที่น่าจะเป็นสะพานเชื่อมกลับไปสู่หัวใจของพระสูตรนี้ นั่นคือหน้าที่ของเราต่อคนรอบข้าง หรือทิศทั้ง 6 ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ พอเราจัดการเรื่องตัวเองเรียบร้อยแล้ว ทั้งเรื่องภายใน มิตรภาพ และการเงิน ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามพิมพ์เขียวของสังคมในอุดมคติที่พระสูตรวางไว้ ซึ่งก็คือการตีความทิศทั้ง 6 ใหม่ โดยมีหัวใจสำคัญคือ ความสัมพันธ์แบบสองทาง หรือ reciprocity
คือทุกคนมีหน้าที่ต่อกันและกัน
ใช่ค่ะ ไม่มีใครเป็นผู้รับหรือผู้ให้เพียงฝ่ายเดียว
งั้นเรามาลองดูกันทีละทิศเลยดีกว่าครับ เริ่มจากทิศที่สำคัญที่สุดคือทิศเบื้องหน้า หรือพ่อแม่
ค่ะ ทิศเบื้องหน้าคือบิดามารดา หน้าที่ลูกก็จะมี 5 อย่าง เช่น เลี้ยงดูท่านยามแก่ ช่วยทำงาน รักษาเกียรติของวงตระกูล ในขณะเดียวกัน พ่อแม่ก็มีหน้าที่ต่อลูก 5 อย่างเช่นกัน คือห้ามจากความชั่ว ให้ตั้งอยู่ในความดี ให้การศึกษา
หาคู่ครองที่เหมาะสม
แล้วก็มอบมรดกให้
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนสัญญาประชาคมระหว่างรุ่นเลยนะครับ พ่อแม่ลงทุนในตัวลูกทั้งการศึกษาและศีลธรรม เพื่อให้ลูกเติบโตมาเป็นคนดี แล้วลูกก็ตอบแทนด้วยการดูแลท่านในบั้นปลาย
ใช่ค่ะ ต่อมาคือทิศเบื้องหลัง หรือสามีภรรยา ตรงนี้น่าสนใจมาก เพราะมีแนวคิดที่ก้าวหน้าสำหรับยุคนั้นอยู่ด้วย คือหน้าที่ของสามีข้อหนึ่งระบุไว้ชัดเจนว่า ต้องมอบความเป็นใหญ่ในบ้านให้ภรรยา
คำว่ามอบความเป็นใหญ่นี่คือแค่ให้เกียรติหรือว่าให้อำนาจในการตัดสินใจเรื่องในบ้านจริง ๆ ครับสำหรับสังคมเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนนี่ มันแทบจะเป็นแนวคิดเฟมินิสต์เลยนะ
เป็นการให้อำนาจในการจัดการดูแลบ้านจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่ลมปาก คือให้เกียรติไม่ดูหมิ่น ซื่อสัตย์และยกให้เป็นแม่บ้านแม่เรือนเต็มตัว ส่วนภรรยาก็มีหน้าที่จัดการงานบ้านให้ดี สงเคราะห์ญาติทั้งสองฝ่าย ซื่อสัตย์แล้วก็ดูแลทรัพย์สินที่สามีหามาได้
แล้วทิศเบื้องล่างล่ะครับ ที่ว่าเป็นนายจ้างกับลูกจ้าง
ทิศเบื้องล่างนี่ก็เหมือนกฎหมายแรงงานฉบับแรก ๆ ของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ นายจ้างมีหน้าที่จัดงานให้ตามกำลัง ให้ค่าจ้างและสวัสดิการที่เหมาะสม ที่สำคัญคือมีเรื่องการจัดหาหมอรักษาในยามเจ็บไข้ และปล่อยให้หยุดงานตามสมัย
คือมีวันหยุดพักผ่อนให้ด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนลูกจ้างก็ต้องตอบแทนด้วยการทำงานเต็มที่ ซื่อสัตย์และมีข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากคือนำเกียรติคุณของนายไปเผยแพร่
ก็คือการเป็น brand ambassador ให้กับองค์กรในปัจจุบันนี้เอง เวลาไปไหนก็พูดถึงที่ทำงานในแง่ดีทำให้องค์กรมีชื่อเสียงไปด้วย เป็นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีจากภายนอกสู่ภายนอกเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ส่วนทิศอื่นๆ ก็มีรายละเอียดที่ลึกซึ้งไม่แพ้กัน ทิศเบื้องขวาก็คือครูอาจารย์กับศิษย์ทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหายที่เราคุยกันไปแล้ว และทิศเบื้องบนคือสมณพราหมณ์กับคฤหัสถ์อย่างหน้าที่ของศิษย์ต่อครูไม่ใช่แค่ตั้งใจเรียนนะคะ แต่รวมถึงการลุกขึ้นต้อนรับแสดงความเคารพด้วย
พอฟังทั้งหมดแล้วจะเห็นภาพโครงสร้างสังคมที่ทุกคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองที่ต้องรับผิดชอบต่อกันและกัน เป็นเครือข่ายโยงใยไปหมด แต่คำถามคือ แล้วอะไรคือกาวใจ หรือสิ่งที่ยึดโยงหน้าที่ทั้งหมดนี้ไว้ด้วยกัน ไม่ให้โครงสร้างที่ซับซ้อนนี้มันพังลงมาครับ
ในตอนท้ายของพระสูตรท่านได้ให้คำตอบไว้ค่ะ สิ่งที่ยึดโยงทั้งหมดนี้ไว้เปรียบเหมือนสลักลิ่ม ที่ยึดเพลรัดเอาไว้ทำให้รถแห่งสังคมนี้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง สิ่งนั้นเรียกว่าสังคหวัตถุ 4 ค่ะ
สังคหวัตถุ 4
เป็นหลักธรรม4ข้อสั้นๆ แต่ทรงพลังมาก เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจผู้คนเอาไว้ด้วยกัน คือ 1. ทาน การให้ปัน 2. ปิยวาจา การพูดจาไพเราะน่าฟัง 3. อัตถจริยา การทำตัวให้เป็นประโยชน์ และ 4. สมานัตตา คือการวางตัวเสมอต้นเสมอปลายไม่ถือตัวค่ะ
พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว สิงคาลกสูตรได้เปลี่ยนพิธีกรรมที่ว่างเปล่าของชายหนุ่มคนหนึ่งให้กลายเป็นวิถีชีวิตที่ปฏิบัติได้จริงในทุกมิติเลยนะครับ มันเปลี่ยนความเชื่อที่งมงายต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กลายมาเป็นความรับผิดชอบที่เรามีต่อมนุษย์ด้วยกันเอง เป็นคู่มือการใช้ชีวิตที่ครอบคลุม และยังใช้ได้จริงอย่างไม่น่าเชื่อเลย
ถ้าเราลองเอาหลักการเหล่านี้มาจับกับปัญหาสมัยใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในครอบครัว ปัญหาความไม่ผูกพันในองค์กร หรือความแตกแยกในสังคม จะเห็นว่าแก่นของมันยังคงเป็นคำตอบได้เสมอ หลักการเรื่องหน้าที่ที่ต้องตอบแทนซึ่งกันและกันในทิศทั้ง 6 ยังคงเป็นทางออกที่ยั่งยืนที่สุดค่ะ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันเล่นๆนะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการที่พระพุทธเจ้าทรงตีความพิธีกรรมการไหว้ทิศเสียใหม่ คำถามก็คือ แล้วในชีวิตปัจจุบันของเรา มีพิธีกรรมอะไรบ้าง ที่เราทำไปตามความเคยชิน โดยไม่เคยตั้งคำถามกับความหมายของมัน อาจจะเป็นการวิ่งตาม KPI ในที่ทำงาน การไถหน้าจอโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมาย หรือความเชื่อบางอย่างที่เราทำตามกันมา บางทีแก่นแท้ของพระสูตรนี้อาจจะกำลังชวนให้เราหยุดทบทวน เพื่อเปลี่ยนการกระทำที่อาจจะไร้ความหมายเหล่านั้น ให้กลายเป็นการกระทำที่เปี่ยมด้วยสติ และความหมายต่อตัวเอง และคนรอบข้างก็เป็นได้ครับ